อธิษฐานว่าพระที่ท่านทำเนี่ย ให้มีความเข้มขลัง ครอบจักรวาลแบบไหนยังไงเนี่ย
อือฮึ
จนกว่าพระอันเนี้ยจะละลายเป็นน้ำไง
อืม
ส่วนเนื้อผงก็ประเภทตะเชิดอันนี้โดนตะเชิดเองแก แกจะโดนข้างบ้านยิงปกโพพิมพ์แบบพิมพ์สมเด็จแต่เป็นปกโพใหญ่ขนาดกำมือหนึ่งอ่ะฝ่าเกือบเกือบเกือบฝ่ามืออ่ะครึ่งฝ่ามือเนี่ย
อ๋อ ที่ถอดพิมพ์จากหลวงพ่อกลวย
อ่านั่นแหละประเภทประเภทนั้น
อ่า ครับ
ก็ข้างบ้านเขาไม่ถูกกับข้างบ้านเนี่ยอีกบ้านหนึ่งเขาก็มีปืนขัดแย้งกันก็ ขู่ว่าจะเอาปืนยิงมั่งก็มาหาหาหลวงปู่บอก ลุง อย่าเอ่ยชื่อเขาเลยนะ
ครับอย่าชื่อเลยดีกว่า
บอก จะยิงผมเนี่ย
อ๋อ
จะยิงผมเนี่ย ขัดใจกันขัดแย้งกันปู่ท่านก็เข้าไปในกุฏิแต่ตาคนเนี่ยแกทำจริง ที่จะยิงเขาเนี่ยแกทำจริงแกเอาแน่
ครับ โอ้
เพราะแกเคยมาฟันหมาตายในวัดสะแก
ฟัน
เอามีดดาบฟัน
อืม
จะขู่ไว้ยิงจริงไม่จริงมันแล้วแต่ หลวงปู่ก็ไปหยิบพระมาให้แต่เชิดก็บอกเอ้ามึงเอาองค์นี้ไปไปโกงตูดให้มันยิงไหม
โห
ไปโกงตูดให้มันยิง
ตกโพพิมพ์ใหญ่นะ
ว่าพิมพ์นั้นนะ
อ่า
เคยเห็นทีแกก็ไปติดตัวจนไม่มีเรื่องมีราวอะไรกับใครแล้วแกก็ถอดเก็บ
ครับ
ทุกวันนี้ลูกชายยังรักษาไว้อยู่มั้ง
อืมแล้วเรื่องที่หลวงลุงไปรถหมุนน่ะหลวงพี่
รถหมุนนั่นเกิดจากอันนี้คำสารภาพท่านคำสารภาพของท่านก็คือว่าอันนี้หลวงดำท่านสารภาพนะ
ครับ
อันนี้จากปากท่านนะ
ครับ
ไม่ใช่การสิทธิสันนิษฐานอะไรใดทั้งสิ้น เป็นการสารภาพท่านเพราะว่าท่านบอกว่าท่านน่ะไปย้ายพระพรหม
อ๋อ
พระพรหมที่อยู่หน้ากุฏิ ซึ่งเป็นรูป เป็นองค์ใหญ่ ที่อยู่หน้ากุฏิปัจจุบันนี้องค์ใหญ่ๆอ่ะที่ปิดทองอะไรต่างๆอ่ะ
ครับ ครับ
หลวงปู่ท่านปิดทองแล้วท่านเสกด้วยตัวท่านเองเดียวๆเลย
ครับ
นั่นแหละ พอหลวงปู่มรณภาพไปได้สักพักหนึ่งผ่านไปสองปีสามปีเนี่ย
อ่าฮะ
หลวงดำก็ย้ายมาไว้ตรงหน้าตรงหอสวดมนต์ตรงรูปรูปปั้นยืนที่หลวงหลวงปู่ทวดท่านยืนเนี่ย
อ๋อ
เรียกว่าจะให้คนกราบตรงนั้นน่ะ
อ๋อ ครับ
จะได้กราบง่ายๆอ่ะ
อืม
พอย้ายมาได้ไม่เท่าไหร่ ท่านก็ไปแม่สอด
ครับ
รถก็ไปหมุนบนดอย
อืม
ดอยลวก
ดอยลวก
ชื่อลวกดอยลวก
ครับ
ไม่ใช่ล่วงนะ
ครับลวก
ดอยลวกเหมือนดอยไผ่ลวกอะไรเงี้ยแต่แต่ว่ามันเป็นเนินระหว่าง
อ่าฮะ
หน้าผา
อ๋อ
หน้าผาตันๆกับเหว
ครับ
หมุนอยู่บนนั้นนะสามรอบ
อืม
ตะโกนเรียกแต่ระหว่างที่หมุนก็ตะโกนเรียกหลวงพ่อหลวงพ่อแล้วท่านกลับมาหันเรียกเป็นหลวงปู่ รถก็หมุนตีกลับ
อืม
ก็มาตกลงว่าไม่ไม่เป็นอะไรเลยไม่มีรถสวนมาไม่มีอะไรทั้งนั้นท่านก็รอดมาได้
อืม
กลับมาท่านก็เลยย้ายพระพรหมกลับที่เดิมแล้วท่านไม่ไปแตะต้องอะไรพระพรหมนั้นอีกเลย
ครับโอ้ขนาดตอนหลวงปู่อยู่พระพรหมองค์นี้ยังยกไม่ขึ้นเลย
ท่านท่านใช้มือแตะแตะ บอกให้ยกก็แตะแตะ
ลอยเลย
ลอย
แต่คือทีเนี้ย ถ้าจะพูดจะอยากจะให้หลวงปู่ช่วยเนี่ยต้องเรียกหลวงปู่ใช่ไหม
ก็ ก็เรียกอะไรก็ได้แต่นึกให้เห็นใบหน้าท่านกันแล้วกัน
อืม
นึกให้เห็นใบหน้า
คือนึกให้ถึงเห็นภาพท่านนะนะ
นะครับ เพราะว่าความรู้สึก ความรู้สึกต่อการที่ว่าเราจะเรียกท่านเนี่ย
ครับ
เรามีความรู้สึกเคารพท่านแบบไหน
ครับ
เคารพท่านเป็นอย่าง หลวงพี่นี่เรียกหลวงปู่มานานจะให้เรียกหลวงพ่อก็จะไปลดไปลดศรัทธาตัวเราเองที่เรามีต่อท่านเนี่ย
ครับ
คงไม่ได้ต้องเรียกหลวงปู่ต่อไปจะเรียกให้เกินกว่านั้นก็ไม่ได้ อย่างคนที่เคยเรียกหลวงพ่อมาเขาก็นับถือของเขาเขาก็ต้องเรียกอย่างนั้นเขาเข้าไป
ครับ แล้วแต่อยู่ช่วงวัยมากกว่าหลวงพี่ ในผมเห็นนะคนที่ผมไปเช่าไปเช่าพระหลวงปู่นะพวกแบบ หกสิบห้าเจ็ดสิบอะเรียกหลวงพ่อทุกคน
ก็ใช่มีส่วนมีส่วนใช่
ครับจะมีคนเดียวที่ผมที่ผมเห็นไม่เรียกทั้งหลวงปู่ทั้งหลวงพ่อคือหลวงลุงดำเรียกหลวงลุง
เรียกหลวงลุง นั่นนั่นสนิทเข้าไปอีก แต่ทีนี้ว่าเราเกิดมาเราก็เรียกกันตามกันมา
ใช่ครับ
เราเกิดมาเรียกตามกันมาแม้กระทั่งหลวงพ่อกลั่นเนี่ย
ครับ
ซึ่ง จะเป็นทวดเราก็ยังได้เรายังเรียกกันหลวงพ่อ
ใช่
นะ
ครับ
อ่าแล้วหลวงปู่ทิม
อ่า
เราทำไมเรียกหลวงปู่ทิมก็เรียกตามตามกันมา
ครับ
เรียกตามกันมาเฉยๆนั่นแหละ เรียกอะไรก็ได้ถ้า
ครับขอให้เรานับถือจริงเถอะ
ศรัทธา ฐานับถือ
ครับเอ่อขุนแผนสมัยก่อน ตอนผมเริ่มเล่นเนี่ยพระขุนแผนแพงกับพระพรหมอีกทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
ขุนแผนแพงกว่าพระพรหมสมัยนั้นน่ะเหรอเพราะว่าพระพรหมเนี่ยมีจำนวนเยอะ
ใช่ อืม
หาง่าย
อืม
แพงตรงช่วงนั้นน่ะหาง่ายหายาก
ครับ
แต่เมื่อการเวลาผ่านไป
อืม
ก็เหมือนพระในอดีตต่างๆที่เนี่ย <coughs> ที่เคยแพงก็ถูกลง
ครับ
ที่ถูกลงก็กลับแพงขึ้น
ใช่ใช่
เป็นธรรมดา
ครับ
ทีนี้สมัยนั้นเนี่ยคนจะว่าเห่อก็เห่อคนจะว่านิยมก็นิยมตรงที่ว่า มีจำนวนน้อย
อืม
มีจำนวนน้อยก็เอาไว้ก่อน หายากคนก็ลือกันว่าไอ้นี่หายากได้งี้ ส่วนพรหมผงพรหมผงนี่หาง่าย มันมีจำนวนสร้างเยอะกว่ามาก
ครับ
เทียบกันแล้วเนี่ย
ครับ
ห่างกันนะสิบต่อหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
คนก็ต้อง เช่า สิ่งที่หายากกว่า
ครับ
แต่พอการเวลาผ่านไปแล้วค่านิยม หนึ่ง ประสบการณ์เนี่ยสอง
ครับ
พิธีกรรมและความสำคัญที่หลวงปู่ให้กับวัตถุนั้นๆเนี่ย เน้นเป็นบางชิ้นปากต่อปากคุยกันมาคุยกันมาว่าหลวงปู่ให้ความสำคัญอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้กลายเป็นของแพงขึ้นมาเลย
ครับ
และประสบการณ์ที่คนได้ไปใช้แล้วไปพบเจอ กลายเป็นของแพงขึ้นมาอ่ะ
อืม
เนี่ยเป็นปัจจัยมันอยู่แค่นั้น
ครับ
บางรุ่นท่านก็ตั้งใจทำอย่างเช่นรุ่นเก่าๆประเภทหูไหเนื้อดินอย่างเงี้ย
โอ้โห
หูไหเนื้อดินอย่างเงี้ย
ของหายากเลยนะ
ทำเสาห้าด้วยแข็งแรงมาก
โอ้
โอ้โหปืนลูกศิษย์หลวงพี่เอาไปใช้เนี่ยเมาเข้าไปยกตีนให้ตำรวจ
โอ้โห
ให้มันไปองค์หนึ่งทีแรกว่ามันไปติดสาวที่ ตลาดตลาดโบเบ้ตลาดพระ ไปทำไปขาย
อ๋อหน้าวังอะเหรอ
ไปขายข้าวต้มแล้วก็ไปติดสาวก็เจอ
อืม
เจอนักเลงจะลุมฮะ
ครับ
มาบอกให้ฟังหลวงพี่ก็มี มีหลังแบนกับหลังหลังหู
ครับ
ก็เอาหลังแบนให้มันไป
อืม
มันก็แคล้วคลาดไม่มีเรื่องแต่มามีเรื่องตอนที่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปยกตีนให้ตำรวจตำรวจก็ยิงเลย ยิงยิงเชะเชะไม่ออก ทุกวันนี้ยังยังอยู่ที่ตัวเขามั้ง
ผมพูดถึงแล้วคือส่วนใหญ่ประสบการณ์มันก็จะเป็นเกี่ยวกับคงกระพันชาตรีแล้วมากกว่านะ
ของปู่นี่ที่ที่เห็นเนี่ยส่วนมากจะแคล้วคลาด
เกี่ยวคาด ครับ
เพราะหลวงปู่ท่านบอกว่าท่านเคยถามณรงค์ศักดิ์ถามต่อหน้าอย่างนี้แหละเป็นพระ
หลวงพี่ณรงค์ศักดิ์
ถามณรงค์ศักดิ์ สึกไปแล้ว
ครับ
บอกว่าท่านจะเอา เมตตาหรือจะเอาคงกระพันหรือจะเอาแคล้วคลาด
อ่าฮะ
ณรงค์ศักดิ์ก็บอกว่า เอาคงกระพัน
อ่าฮะ
ปู่ท่านก็บอกว่าคงกระพันมันเจ็บตัวเอาคงกระพันนะมันเจ็บตัว แต่ท่านก็สอนไปว่าเมตตาแคล้วคลาดอ่ะ ดีที่สุด แคล้วคลาดไม่เจ็บตัวเมตตาก็เมตตาปลอดภัย
ครับ
แต่ที่ทำยากที่สุดคือเมตตา
อืม
ต้องทำใจเราให้รักเขาเท่าชีวิต ถึงจะเป็นเมตตา
อ๋อ
ถ้าทำคงกระพันเนี่ยแป๊บเดียวมันก็ทำได้แค่ขนลุก
อืม
แค่ขนลุกก็ มีดโกนก็เฉือนไม่เข้าแล้ว
ครับ
ทำคงกระพันให้ได้แต่มันมันชั่วแค่ อึดใจคงกระพันทำเดียวนั้นทำให้ขนลุกอึดใจ
อืม ครับ
แต่พอเผลอพอเผลออึดใจมันก็จุ๊บสิ
อืมแต่ถ้าทำให้เมตตาเนี่ยคือ
ทำทำตัวเราทำใจเราให้รักเขาเท่าชีวิต ถึงจะเป็นเมตตา
โอ้สุดยอดเลย
เมื่อท่านทำแล้วแล้วท่านก็อธิษฐานเมื่อทำทำอย่างนั้นได้แล้วอารมณ์เป็นอย่างนั้นแล้ว
นะฮะ
ฌานสมาบัติอย่างนั้นแล้ว อธิษฐาน ขอบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับ
ให้ติดไปในพระ ที่ท่านเสกเนี่ย กี่กับกี่กัน
โอ้
แต่ท่านไม่ได้อธิษฐานกี่กับกี่กัน
ครับ
ท่านอธิษฐานว่าพระที่ท่านทำเนี่ย ให้มีความเข้มขลัง ครอบจักรวาลแบบไหนยังไงเนี่ย
อือฮึ
จนกว่าพระอันเนี้ยจะละลายเป็นน้ำไง
อืม ที่ที่ที่ได้ยินว่า ต่ออ่าสิ้นพุทธานุภาพก็ต่อเมื่อละลายกลายเป็นน้ำ
ใช่
อืมอันนี้หลวงพี่เคยบอกผมว่าหลวงปู่ท่านอธิษฐานตามหลวงปู่สิมไหม
ไม่เคยพูด เขาพูดกันมาก่อนๆหลวงอาหลวงอาหลวงอาท่านก็เล่าให้ฟังหลวงพี่มาบวชพรรษาแรกหลวงอาอยู่ท่านก็เล่าให้ฟัง
อ๋อ อ๋อฮะ
หลวงหลวงอาดำก็เล่าให้ฟัง
ครับ
เพราะท่านจะพูดกับลูกศิษย์เก่าๆรุ่นหลังๆนี่ท่านจะไม่ค่อยได้พูดแล้ว
อ๋อจะสิ้น
แบบนี้ท่านไม่ได้ค่อยเลยพูดแล้วไม่จำเป็นต้องพูดแล้ว
ครับจะสิ้นพุทธานุภาพก็ต่อเมื่อละลายกลายเป็นน้
แล้วเมื่อไหร่ล่ะแล้วท่านก็ย้อนถามมาแล้วเมื่อไหร่ล่ะ
ำอืม
โลหะจะละลายกลายเป็นน้ำเมื่อละลายออกไปก็ก็ยังเป็นโลหะอยู่ดี
ใช่ ใช่ครับ
ก็ไม่ใช่น้ำ
ก็ไม่ใช่น้ำมีหลายคนนะที่ผม เจออะเขาบอกเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยไปเช่ารูปหล่อเนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายหลวงปู่ท่านให้จับพระด้วยแล้วท่านก็บอกเอานึกถึงที่บ้าน
ท่านจะช่วยเมตตาเป็นเป็นหลังๆไปเช่นบางบ้านโดนคุณไสยมี
อืม
โดนคุณไสยทำของใส่ ตั้งแต่ขายของดีมาจนถูกเขารังแก
ครับ
ถูกเล่นคุณไสยมาตั้งตั้งนานมากเขาก็มาเล่าให้ฟังหลวงปู่มรณภาพไปแล้วด้วย
อ๋อ
ว่าเขา เขามาหาหลวงปู่เขา เขาไม่รู้จักหลวงปู่หรอก
ครับ
เขามาหาแล้วเขาก็อธิษฐานปรากฏว่าในนิมิตเขาฝัน ว่าหลวงปู่เอาน้ำเทมาจากข้างบนเทลดหลังคาหมดเลย
อืม ครับ
หลังคาบ้านอะเทลงมาเทหาใหญ่ว่าเทลงกระจายไปหมดเลยแล้วทั้งบ้านเนี่ยหาย จากอาการครอบงำของคุณไสยตรงนั้นหายหมดเลย
โอ้
หายหมดเลยเขามาขอหลวงปู่ช่วยแล้วก็เขากลับไปฝัน
ครับ
หลวงปู่เอาน้ำเทจากข้างบนลงมาลดหลังคาบ้านเขาหมดเลยแล้วเขาก็หายไม่มีอะไรมาครอบงำใครอีกเลย
อืม
นี่นี่เป็นอย่างนี้
โอ้ปู่ท่านเมตตาจริงนะหลวงพี่นะ
โอ้อันนี้หลวงปู่มรณภาพไปเป็นสิบปีแล้วนะ
ครับ
นี่เรื่องการช่วยเหลือ
แล้วก็เนี่ยไอ้ท่านพูดมาถึงอย่างเงี้ยหลวงพี่ ก็มีเรื่องนั่นไง อะไรนะแกเป็นตรงไหนให้รถตรงนั้นน่ะ หลวงพี่รู้จักไหม โยมผู้หญิงที่ ที่กล้า รดน้ำบนเสียนหลวงปู่อะบนศีรษะหลวงปู่เลยอะ
อ๋อไอ้นี่ใครใครเล่าให้ฟังนะ
ผมจำชื่อไม่ได้อะแต่ว่ามีเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงอะ
ไอ้ ทิศ ทิศน้อยเขาก็เล่าให้ฟังมั้ง
อ๋อพี่น้อยก็เป็นคนเล่าให้ฟังใช่ไหม
อ๋อ คนนั้นลด
รถหัวหลวงปู่เลย
ลดหัวหลวงปู่เลย
เออที่บอกว่าแกเป็นตรงไหนให้
แล้วคนบางคนนั่งมองก็โมโหนะเอ๊ะไม่สมควรนะเป็นรถนั้น
เออ
หลวงปู่ท่านบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออถ้าอนุญาตนะ
ท่านอนุญาต
เขาว่า
ท่านคือว่าคนนั้นน่ะลดที่มือไม่กล้าลดหัวไหล่เขาบอกลดหัวเลย
ท่านพูดเหรอ
เธอทิดน้อยน่าจะเล่าให้ฟังไอ้ทิดน้อยลดหัวเลย
ไม่ ที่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 ผม
ลาดหัวเลย
เออท่านก็บอกว่าแกเป็นตรงไหนให้รถตรงนั้นผู้หญิงคนนั้นรู้สึกจะแบบเป็นไมเกรนอ่ะ
อ๋อ
เออแล้วแกไม่หายรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายอ่ะ
ไมเกรนก็หัวดิ
แต่หัวดิ
เออ
เต็มเต็มเลย
เออหลวงหลวงปู่ท่านบอกว่าเอาลดหัวเลย อันนี้ได้ฟังวันน่าจะเป็นไอ้ทิดน้อยเล่าให้ฟังเนี่ย
อ่าแล้ว เยอะในหนังสือนพรัตน์ก็น่าจะมีเขียนถ้าจำไม่ผิดอ่ะแกเป็นตรงไหนให้รถตรงนั้นหลวงปู่ในสุดจะเมตตาเลยนะ
ได้เจอได้ยินได้เห็นได้ฟังก็แล้วไปทำตามอ่ะ ไม่เสียหายหรอกมาไม่ทันก็ไม่เป็นไร
นี่ถือว่าเป็นบุญมากๆเลยที่ผม ก็ได้เกิดมาเจอหลวงปู่นะ
คือถือว่า เรามาไม่ทันก็ทำบุญตามหลังไปก็
ครับ
เยอะแยะไป
ครับ
เป็นพันๆคนที่มาไม่ทันเยอะแยะไป
ครับพี่ๆที่รับชมคลิปจบแล้วนะครับถ้ายังไม่มั่นใจว่าพระเครื่องที่พี่มีอยู่แท้หรือไม่แท้นะครับสามารถนะครับส่งรูปมาที่ช่องทางการติดต่อตรงนี้นะครับหรือนำพระองค์จริงนะครับนำมาให้ผมชมได้ที่ร้านมหามงคลหลวงปู่ดู่วัดสแกพันทิพย์งามวงวานชั้นสามนะครับหรือจะมีพระหลักยอดนิยมต่างๆนะครับก็สามารถนำมาให้นิวชมได้นะครับนิวรับเช่าทุกสายเลยครับ